สวัสดีทุกคนมาอยู่กับไพ่ประจำตัวของ Bebe เป็นชื่อย่อ ถ้าเกิดชื่อจริงๆเนี่ย มันจะเป็นชื่อฝรั่งเศสซึ่งเราไม่ได้เตรียมมา ไพ่ของ Bebe ก็คือเป็นไพ่ Temperance ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องไพ่เราขอมาพูดในส่วนของเนื้อเรื่องกันก่อนนะ ใครอยากจะรู้เรื่องราวของเกมที่เป็น Main Story เกม Persona สาม Reload กันได้เลย เพราะว่าเนื้อหาที่เราจะพูดเนี่ย เราจะเน้นพูดในเนื้อหาของตัว Social Link เป็นหลักนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มพูดถึงเนื้อหาของตัวละครตัวนี้กันเลยดีกว่า เนื้อหาตัวละครตัวนี้เนี่ย ตัวละครที่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากฝรั่งเศสมาสำหรับบางคนไม่รู้ว่าเป็นส่วนใหญ่หรือส่วนน้อยนะ จะหงุดหงิดตรงที่ว่าพูดฝรั่งเศสคำญี่ปุ่นคำกับเราตอนช่วงแรกเจอกันครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย หลังจากที่เราเริ่มสนิทกันขึ้นมาเรื่อยๆ ตัว Bebe เนี่ยก็จะเป็นคนที่เริ่มพูดภาษาญี่ปุ่นได้เพิ่มมากขึ้น ตัว Bebe ได้บอกกับตัวเอกอย่างเราว่า เนี่ยฉันน่ะชอบญี่ปุ่นมากที่สุดเลย จนฉันจะต้องไปขอร้องป้าให้ให้ฉันมาญี่ปุ่น ลากตัวเอกอย่างเราเข้าสู่วงการชมรมแฟชั่น ตัว Bebe เองเนี่ยก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมจากเราที่พูดคุยเพิ่มค่าความสัมพันธ์ในด้านของ Social Link เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ช่วงทานข้าวคุยกันเนี่ย ตัว Bebe ได้บอกกับตัวเอกอย่างเราว่า ป้าน่ะเป็นคนพาให้ฉันมาอยู่ที่ญี่ปุ่นได้ แต่ว่าตอนนี้ป้าเสียไปแล้ว แล้วคุณลุงที่อยู่ฝรั่งเศสอ่ะ บังคับให้ฉันกลับไปที่ญี่ปุ่น แต่ฉันน่ะยังอยากอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่นะ แสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นมันมีดีอะไรให้คุณลุงของ Bebe เนี่ยค่อนข้างจะเข้มงวด เปรียบเทียบคุณลุงว่าเป็นมาเฟียเลยค่อนข้างที่จะโหดและดุมาก ทำงานศพของป้าด้วย อยากจะโชว์ชุดกิโมโนที่เป็นสัญลักษณ์ของญี่ปุ่นเนี่ย เอาไปให้ลุงดู ว่าอันเนี้ยเป็นงานที่เขาทำเองแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาเองด้วย จนตัดขึ้นมาเสร็จ ก็มีความคิดแล้วมีความหวังอยู่ในลึกๆที่ว่าอยากจะให้ลุงเปิดใจยอมรับประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่ตัว Bebe เองรักและชอบมาก Social Link ของตัว Bebe เนี่ยจะเต็ม ได้มีการบอกกับตัวเอกอย่างเราว่า ฉันน่ะจะกลับประเทศของตัวเอง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ แต่ว่าฉันจะกลับมาที่นี่ มาหานายด้วยได้ใช่ไหม ซึ่งถ้าเกิดเราตอบว่า โอเคเราจะกลับมาปุ๊บเรามาคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนกันเนาะ ตัว Bebe เนี่ยก็จะมีความรู้สึกซาบซึ้งอยู่ในใจว่าในที่สุดก็มีเพื่อนที่ในประเทศที่เขารักจริงๆ เพราะว่าพูดกันแบบว่าแฟร์ๆกันเลยนะ ญี่ปุ่นมันมีความชาตินิยมที่ทุกอย่างต้องพูดภาษาญี่ปุ่น ถึงแม้ในยุคสมัยนี้อาจจะพูดอังกฤษกันเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าตัว Bebe เองอ่ะจะเน้นใช้ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาฝรั่งเศสที่เป็นบ้านเกิดของเขาใช่ไหม ก็จะพูดสลับกันไปสลับกันมาเลย ทำให้ คนญี่ปุ่นบางคนอาจจะไม่เข้าใจมากพอเลยทำให้ Bebe รู้สึกว่าไม่ได้สื่อสารกันได้แบบจริงจังขนาดนั้นอะแต่การที่มีตัวเอกอย่างเราเข้าใจเราและ อยากที่จะเป็นเพื่อนเนี่ยรู้สึกขอบคุณมากว่าในที่สุดก็มีคนเข้าใจเราและยอมรับเราที่จะเป็นเพื่อนได้ ก็ประมาณนี้เนื้อหาตอนจบ จะคร่าวๆว่า ลุงให้ฉันกลับมานะแต่ว่าต้องนานกว่าที่คิดเนี่ยก็รอไปก่อนละกันประมาณนี้สรุปแบบย่อๆเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของชื่อตัวละครตัวนี้ ในส่วนของชื่อเราอาจจะไม่ได้นำเสนอในด้านของชื่อตัวละครตัวนี้นะเพราะว่ามันเป็นคำทับศัพท์ที่มันไม่ใช่มาจากรากทั้งตัวญี่ปุ่นและตัวจีนเพราะว่าชื่อของคนอื่นๆน่ะที่ผ่านมามันจะมีเขียนโดยใช้คันจิใช่ไหมที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันมีความสอดคล้องกับตัวภาษาจีนซึ่งเราจะเอามานำเสนอแต่ว่าตัวชื่อ Bebe เนี่ยมันไม่ใช่เชิงโรมันจิมันเป็นคาตาคานะในการเทียบเสียงชื่อเลยทำให้ ไม่มีตัวใดเปรียบเทียบเลยเป็นการพ้องเสียง ออกเสียงให้มันคล้ายกับชื่อของคนคนนั้นที่ไปทับศัพท์มา ก็เลยเราอาจจะไม่ได้นำเสนอตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของไพ่ ประจำตัวตัวละครตัวนี้กันดีกว่า ไพ่ประจำตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวไพ่ของ Temperance ซึ่ง คีย์หลักๆของไพ่ Temperance เนี่ยจะมีความหมายลักษณะที่ว่าการโยกย้าย ถิ่นฐานหรือว่า โยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนไปมาเคลื่อนไหวตลอดเวลา เรารู้สึกว่าคีย์หลักของไพ่ Temperance ตัวนี้ก็คือการเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ตัว Bebe จะต้องย้ายไปกลับไปญี่ปุ่นและฝรั่งเศสเพราะว่าเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนยังไงก็ต้องมีการโยกย้ายต่างที่ต่างถิ่นกันอยู่แล้ว เป็นการโยกย้ายที่เราไม่สามารถอยู่ถาวรได้ต้องแบบมี มามาไปไปกลับกลับอะไรประมาณอย่างนี้ ด้วยความที่ตัว Bebe เนี่ยอยู่ในชมรมของแฟชั่นเพื่ออยากจะ นำเสนอความเป็นญี่ปุ่นโดยที่ทำชุดกิโมโนให้กับคุณลุงใช่ไหมอันนี้เป็นด้านเล็กๆน้อยๆของความเป็น Temperance แล้วกันว่า ตัว Temperance น่ะจะมีความมีความคิดของตัวเองที่สูงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาสำหรับบางคนก็อาจจะแบบจิตใจเลรวนก็ได้แล้วแต่ไพ่แต่เราจะเน้นโฟกัสของตัวละครตัวนี้เป็นซะส่วนใหญ่นะกรณีที่ Bebe พาลากเราเข้าร่วมสู่ ชมรมแฟชั่นได้อธิบายถึงแรงปณิธานในด้านแฟชั่นออกมาให้ตัวเราเห็นแล้วก็มีการทำชุดช่วยร่วมมือช่วยกันในการทำชุดกิโมโน ให้มันสำเร็จโดยที่ถ้าเกิดคุณดูในตอนจบอะชุดกิโมโนะอะลายผ้าโดยทุกทีปกติน่ะ จะเป็นผ้าใช้ผ้าผืนเดียวในการทำสีให้มันคุมโทนใช่ไหมดูแบบเรียบๆหรูๆแต่ว่าชุดที่ Bebe ทำเนี่ยจะเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเป็นเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาตัดรวมกันนั่นมันหมายถึงว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกัน หรือกรณีที่อีกข้อหนึ่งที่สังเกตเห็นได้ก็คือความเป็นตัวเองสูง ใช้คำว่าอารมณ์ศิลป์ในการที่จะทำเสื้อผ้าตัวนี้ เป็นลักษณะแบบไหนตามจินตนาการของตัว Bebe ไป คือมันเป็นเศษเล็กเศษน้อยแต่ว่าดูภาพรวมออกมามันทุกอย่างเป็นลงตัวว่าโทนสีที่เห็นในชุดน่ะจะเป็นสีที่คุมโทนมีสีเด่นออกมาอันนี้คือเป็นลักษณะคร่าวๆของตัว Temperance คลิปนี้อาจจะสั้นๆไปนิดนึงเพราะว่าเนื้อหาเป็น keyword ซะส่วนใหญ่เลยเนื้อหามันไม่ค่อยได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยเจอกันในไพ่คนต่อไปนะโอเคไปแล้วบ๊ายบาย